Seven Knights สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Acid Aqua นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับยินดีต้อนรับทั้งสมาชิกชาว Seven Knights ไทยแลนด์นะครับเซิร์ฟเวอร์ New World แล้วก็ Seven Knights ชาวเกาหลีด้วยนะครับ แล้วก็คนที่เป็นเล่น New World อยู่แล้วก็สนใจอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้พัฒนาตัว แอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ เป็นโปรแกรมนะไม่ใช่แอปพลิเคชันหรอกก็คือเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ช่วยในการ เล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองอย่าเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่โปรแกรมช่วยเล่น เรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถ เล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยที่โปรแกรมนะครับผมก็เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ เป็นโปรแกรมที่จะไว้รวมคำแปลนะครับ ก็คือจะเป็นคำแปลจากในกลุ่มของ Facebook นี่แหละนะครับ เป็นกลุ่มของ Seven Knights Korea Talk นะครับ ชุมชนคนเล่นเกาหลี นะครับ ก็เป็นข้อมูลจากภายในกลุ่มนี้นะครับ ที่ผมได้สามารถเอารวบรวมนะครับ เข้ามาไว้ในโปรแกรม เพื่อที่จะกดเปิดนะครับ แล้วก็ใช้งานไประหว่างการเล่นด้วยนะครับทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองมิอย่างนั้นเนี่ยเราต้องมาเข้า Facebook แล้วก็เลือกดู skill ของแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ โดยที่ในตอนแรกนะครับ ผมได้พัฒนามาเป็น คำแปลของอัศวินก่อนนะครับ แล้วก็จะ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ เอาคำแปลของอุปกรณ์มาใส่คำแปลของสถานะต่างๆ เครื่องประดับอัญมณีนะครับ อะไรต่างๆนะครับ จะค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมนะครับมีระบบ Auto Patch ไว้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งผมใส่ไว้ให้แล้ว แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวนะครับว่า ผมกำลังทำส่วนไหนอยู่นะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่กลุ่มนี้นะครับ Seven Knights Korea Talk นะฮะ แล้วก็ เลื่อนดูกระทู้ที่เป็นกระทู้ของผมนี่แหละนะครับ Seven Knights Korea Book นะฮะ ก็เลื่อนลงมาดูนะครับ ผมจะทำเป็น status ว่า ผมกำลังทำในส่วนไหนอยู่ แล้วก็กำลังเตรียมส่วนไหนไว้นะครับ แล้วก็จะมีแถบสถานะบอกว่าผมทำส่วนไหนเสร็จไปแล้วบ้างอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือสำหรับใครที่อยากติดตามแบบว่า ใกล้ชิดนะฮะก็สามารถมาดูได้ที่ โพสต์นี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมมาก่อน ซึ่งไฟล์จะเป็นไฟล์ zip นะครับ เป็นแค่ไฟล์ zip ธรรมดานะ นี่สมมติว่าผมโหลดมาแล้วนะครับ เป็นตัวนี้ 7K Korea Book นะครับ เพื่อนๆสามารถแตกไฟล์ลงที่หน้าจอเลยก็ได้ หรือว่าไว้ในตรงไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ เลือก extract here นะครับ หรือว่าถ้าภาษาไทยจะเป็นแตกไฟล์ที่นี่นะครับก็สามารถกดที่นี่ได้เลยนะครับลองกดดูนะ มันจะแยกไฟล์ออกมานะครับ ตัว zip นี้ประมาณ 50 เมกนะครับ ซึ่งมันจะหนักที่รูปภาพนะครับ ไม่ได้หนักที่ <laughs> ตัวโปรแกรมอะไรหรอกนะครับ ก็เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ จะได้โฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะฮะย้ายมา Korea Book นะครับ 7K Korea Book นะฮะ ก็กดเข้าไปนะครับ จะพบกับหน้าตาประมาณนี้นะครับ มองเห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวผมขยายให้แล้วกันนะ ปึ๊บนะฮะ แต่ถ้าผมขยายมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นแบบว่า เดี๋ยวผมก็ต้องขยายกลับมาคืนอีกนะ <laughs> โอเคนะครับจะมีไฟล์อยู่ 4 อันนะครับ ก็จะเป็น 7K Korea Book นะครับ แล้วก็เป็นแอป แล้วก็มีโฟลเดอร์2โฟลเดอร์ ตัวแอปเนี่ยจะยังเข้าไม่ได้นะครับ ให้เข้าที่รูปรูดี้นะครับ คือ 7K Korea Book แนะนำว่าให้เข้าที่ไฟล์นี้ตลอดนะครับ มันจะเป็นไฟล์ Auto Patch นะครับ ก็ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะทำการอัปเดต patch นะครับ ถ้ามี patch มันจะอัปเดต patch แต่ว่าถ้าเกิดไม่มี patch เนี่ย มันก็จะสามารถ start ได้เลยนะครับ โดยที่ปุ่ม start อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะฮะ ถ้ามี patch มันจะวิ่งด้านล่าง แล้วก็ถ้ามันกำลังโหลด patch อยู่ หรือว่ากำลังแตกไฟล์อยู่เป็นแถบสีเขียว อย่าปิดโปรแกรมเด็ดขาดนะครับ ขอความกรุณาอย่างหนึ่ง ให้รอจนแถบสีเขียวหายไปนะครับ ไม่ว่าจะ error หรืออะไรก็ช่าง อย่างน้อยขอให้แถบสีเขียวมันหายไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย กด start โปรแกรมนะครับ start มาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือในหน้าตาของเวอร์ชันแรกนะครับ ที่ผมทำเอาไว้ ด้านขวามือจะมีรายละเอียด patch note ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ซึ่งผมจะพยายามอัปเดตให้ทุกสัปดาห์ที่มีการปล่อย patch note ออกมานะครับ ก็จะพยายามอัปเดตให้ แต่อาจจะไม่ได้กำหนดตายตัวว่าจะอัปเดตวันไหนนะครับ อันนี้อาจจะต้องขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมต่างๆ อีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะสะดวกปล่อย patch มาตอนไหนนั่นเองนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น patch ของตัวโปรแกรมที่ผมทำนะครับ เป็น Korea Book นี้แหละนะ ก็อย่างเช่นเวอร์ชันแรกนะครับ ผมจะยังทำคำแปลของอาซิน แต่ว่าจะมีบางตัวที่ยังไม่มีคำแปลให้นะครับ ก็ขอแปะไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เมนูนะครับ ด้านล่างจะเป็นพวกคู่มืออัศวิน แล้วก็เดี๋ยวผมจะเตรียมคู่มืออุปกรณ์นะครับ สถานะอะไรต่างๆนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้มีแค่อย่างเดียวไปก่อนนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ คือมันก็สามารถกดดูที่ skill ได้เลยนะครับ ว่าอยากดู skill ของตัวใครก็จิ้มจิ้มได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ เพื่อนมันก็สามารถเปิดดู skill ได้อย่างง่ายดายนะครับ เปิด 7K เล่นไปด้วยเปิด 7K เล่นไปด้วย แล้วก็ เปิดสถาน skill เปิดอะไรดูไปด้วยนะครับ จะได้แบบ สบายไง เร็วนะครับ แบบนี้จะได้จัดทีมจัดอะไรได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ รวมไปถึงตัวละครที่มีการเปลี่ยน skill นะครับ เช่นพอแปลงร่างแล้ว skill จะเปลี่ยนไปก็สามารถคลิกดูได้นะครับ ผมทำเป็นปุ่มคลิกไว้ให้นะฮะ หรือตัวอื่นๆนะครับ สามารถมาเลือกดูได้ที่เมนูด้านล่างนี้เลยนะ ก็จะเป็นตัวเป็น Dark Knight นะฮะเดลโลนนะครับเดลโลนก็เปลี่ยน skill ได้นะครับเปลี่ยนรูปให้ด้วยนะ เห็นไหมฮะก็สามารถเปลี่ยน skill ดูได้นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งคำแปลที่ผมใช้เนี่ย ผมจะ ดัดแปลงมาจากในกลุ่มนะครับ โดยที่จะพยายามใช้เป็นภาษาของ Server New World ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือทำให้มันเป็นภาษาไทยที่เป็นภาษาไทยจริง ๆ นะครับ พยายามจะใช้คำทับศัพท์ให้น้อยที่สุดนะครับ คือจะพยายามแปลออกมา แต่ว่าบางคำเนี่ยก็ยังจำเป็นต้องทับศัพท์อยู่เพราะว่ามันไม่รู้จะบรรยายออกมายังไงดีเหมือนกันนะฮะก็พยายามจะให้แบบนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็พยายามจะใช้รูปประโยคที่คล้ายๆกันตลอดนะครับ เพื่อที่จะให้ดูเป็นแบบว่า อ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับ แบบกวาดตาก็เข้าใจเลยนะครับ ว่ามี skill อะไรบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ โดยที่ถ้าเป็นตัวละครที่ผมยังไม่ได้ทำเนี่ยผมจะทำเป็น สีตกเอาไว้นะครับก็จะมีแบบนี้นะครับสปีน่าฮายองนะครับ มีพวก ลุกนะครับชันเซเลอร์นะครับแล้วก็ตัวพิเศษจะเหลือกลุ่มของไนโครนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะฮะแล้วก็จะมี อาริมนะครับจากสำนักข่าวเทล่าไพออนนะที่ยังไม่ได้ลงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ patch แรกนะครับตัวแรกนะครับที่ปล่อยออกมาก็สามารถเอาไปใช้ครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นเกม Seven Knights เซิร์ฟเวอร์เกาหลีได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยว patch ถัดไปภายในเดือนนี้นะครับน่าจะเป็นระบบของอุปกรณ์ถ้ามีระบบอุปกรณ์มาให้ดูเนี่ยรับรองว่า หมายถึงคำแปลของ option นะ <laughs> ถ้ามีคำแปล option มาให้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะจัดทีมจัดของได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคก็ฝากโปรแกรมนี้ไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็ ไปโหลดมาลองใช้งานดูได้นะครับเป็นโปรแกรมเบาๆในเครื่องนะฮะแต่ว่ากินพื้นที่ประมาณ50 เมกนะก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับแล้วก็ติชมได้นะครับเสนอได้อยากให้ปรับปรุงตรงส่วนไหนนะครับคำแปลอะไรที่มันทะแม่งทะแม่งก็ลองเสนอมาดูได้นะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เฮ้ยท่านผู้ชมผมอยู่ 4,300 แล้วแหละ Seven Knights อ่ะไอรีนแบกฮะ